เมื่อวันที่ 3-4 มิถุนายน 2567 อาจารย์สัญญาธีรเดชอุปถัมภ์รองผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการนำบุคลากรสำนัก ลงพื้นที่จัดเก็บองค์ความรู้ กลุ่มวิสาหกิจโกโก้ตะนาวศรีตำบลช้างแรกอำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อเป็นชุมชนต้นแบบโครงการชุมชนดิจิทัล เพื่อรองรับสังคมในศตวรรษที่ 21 ภายใต้โครงการยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2567 ผู้บริหารและบุคลากรสำนักวิทยาบริการ ร่วมกิจกรรมถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2567 หน้าพระฉายาลักษณ์ ณ บริเวณห้องรับรองชั้นหนึ่ง อาคารบรรณราชนครินทร์เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อปวงชนชาวไทย เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2567 บุคลากรสำนักวิทยาบริการเข้าร่วมอบรม เรื่องการปฏิบัติราชการอย่างไร ให้ถูกต้องตามกฎหมายข้อมูลข่าวสารของทางราชการ ตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ ปีพุทธศักราช 2540 โดยงานนิติการ สำนักงานอธิการบดี จัดขึ้นณห้องประชุมชั้น 5 อาคารนิวัฒน์สโมสร มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2567 สำนักวิทยาบริการ ให้การต้อนรับคณะผู้บริหาร และบุคลากรจากคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา นำโดยอาจารย์สัญญาธีรเดชอุปถัมภ์รองผู้อำนวยการสำนัก และนายทวีนวมนิ่ม บุคลากรสำนักวิทยาบริการ ได้นำคณะผู้บริหารและบุคลากร จากคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เข้าเยี่ยมชมการจัดแสดงข้อมูล ห้องเกียรติภูมิปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ห้องรอยเสด็จเพชรบุรี ห้องเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 10 และพระบรมวงศ์และห้องราชภัฏน้อมนำแนวพระราชดำริเพื่อการพัฒนา วันที่ 12 มิถุนายน 2567 คณะกรรมการจัดนิทรรศการกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตาสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เข้าเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา และภูมิปัญญาราชภัฏเพชรบุรี หลังจากการประชุมเตรียมนิทรรศการดังกล่าว โดยการเข้าเยี่ยมชมครั้งนี้ เป็นการแนะนำศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา ให้หน่วยงานต่างๆ ทั้งหน่วยงานทางด้านการศึกษา และองค์กรส่วนท้องถิ่นได้รับทราบ และสามารถนำนักเรียน นักศึกษา บุคลากรของหน่วยงานดังกล่าว ตลอดจนประชาชนทั่วไปเข้าเยี่ยมชมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านสารสนเทศ ของสถาบันพระมหากษัตริย์ กับจังหวัดเพชรบุรี และศาสตร์พระราชา ตลอดจนแนวคิดการจัดการสารสนเทศต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในรูปแบบนิทรรศการ และพิพิธภัณฑ์ในอนาคตได้อีกด้วย เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2567 คณะกรรมการตรวจประเมินโครงการสำนักงาน 5 ส เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของโครงการสำนักงาน 5 ส ของหน่วยงาน ภายใต้โครงการสำนักงานสีเขียว นำโดยอาจารย์ปิยวรรณ คุศิน ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการ ในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจประเมิน พร้อมด้วยคณะกรรมการ ลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงาน 5 ส ของหน่วยงานต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมในการทำงาน ให้มีสิ่งแวดล้อมที่ดี เป็นระเบียบเรียบร้อย และส่งเสริมให้บุคลากรในหน่วยงานได้มีส่วนร่วมการทำงาน โดยการนำกิจกรรม 5 ส ไปเป็นแนวทางการปรับปรุง พัฒนางาน และบริหารจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เสริมสร้างบรรยากาศที่ดีในการปฏิบัติงาน เพื่อยกระดับมาตรฐานสำนักงานให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และมุ่งสู่การเป็นสำนักงานสีเขียวอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2567 ผู้บริหารและบุคลากรสำนักวิทยาบริการได้ดำเนินงานกิจกรรม Big Cleaning Day และกิจกรรม 5 ส ณ อาคารบรรณราชนครินทร์และพื้นที่โดยรอบสำนัก โดยร่วมกันทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์ในการปฏิบัติงาน เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2567 สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะการเรียนรู้สารสนเทศ ในหัวข้อ ทักษะการเรียนรู้ด้านสารสนเทศและเทคโนโลยี โดยมีนางสาวธนพรถมเสา และนางนิรดาเอี่ยมอาสา บุคลากรสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นวิทยากรในการอบรม ซึ่งมีการแนะนำสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศ ประเภทวิทยานิพนธ์ รายงานการวิจัย และบทความจากฐานข้อมูลต่างๆ ให้แก่นักศึกษาสาขาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ชั้นปีที่ 1 จำนวน 19 คน ณ ห้องบรรณราช 4 ชั้น 6 อาคารบรรณราชนครินทร์ เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2567 สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสำนักหอสมุดกลาง มหาวิทยาลัยศิลปากร นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาววัฒน์ กิตติธรกุล รองผู้อำนวยการสำนักหอสมุดกลาง ฝ่ายบริหาร พร้อมด้วยบุคลากรจำนวน 40 ท่าน เข้าศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานองค์กรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการ การบริการ และเทคโนโลยีของสำนักวิทยาบริการ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานด้านการอนุรักษ์พลังงาน และสิ่งแวดล้อมของหน่วยงาน โดยมีอาจารย์ปิยวรรณ คุศิน ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการ พร้อมด้วยบุคลากร ให้การต้อนรับและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ณ ห้องบรรณราช 2 อาคารบรรณราชนครินทร์ จากนั้นในช่วงบ่ายได้เยี่ยมชมการจัดแสดงข้อมูล ศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชาและภูมิปัญญาราชภัฏเพชรบุรี ห้องเกียรติภูมิปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ห้องรอยเสด็จเพชรบุรี ห้องเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 10 และพระบรมวงศ์ และห้องราชภัฏน้อมนำแนวพระราชดำริเพื่อการพัฒนา เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2567 ณ ห้องประชุมชั้น 5 อาคารนิวัฒน์สโมสร มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี อาจารย์สัญญาเทระเดชอุปถัมภ์ รองผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการ และนายวิวัฒน์เพิ่มสุข นักเอกสารสนเทศ สังกัดศูนย์นวัตกรรมการเรียนรู้ สำนักวิทยาบริการ ร่วมการประชุมเพื่อติดตามผลการดำเนินงาน และชี้แจงการรายงานผลลัพธ์การดำเนินงานโครงการยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ 2567 เมื่อวันที่ 22 และ 23 มิถุนายน 2567 สำนักวิทยาบริการ จัดอบรมหลักสูตร รู้เท่าทันสื่อออนไลน์ และการใช้งานอย่างปลอดภัยสำหรับทุกช่วงวัย และการสร้างสื่อสร้างสรรค์เพื่อประชาสัมพันธ์บนโซเชียลมีเดีย ณ โรงเรียนอนุบาลบางสะพานน้อย ตำบลช้างแรก อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์ดรพีรสุดบุญมาธรรม และอาจารย์ดรปราโมทตรงฉิน อาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นวิทยากรอบรมให้ความรู้ และได้รับเกียรติจากอาจารย์ปิยวัฒน์คุสิน ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการ เป็นประธานกล่าวเปิดการอบรมในรูปแบบออนไลน์ และได้รับเกียรติจากนายธีรวัฒน์สุดจันทร์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลช้างแรก และนายนันทปีชาคำทอง ประธานเครือข่ายวิถีเกษตร กล่าวต้อนรับผู้เข้าอบรม ซึ่งการอบรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของชุมชน ให้เรียนรู้ สื่อสาร ทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถใช้สื่ออย่างรู้ตัว ตื่นตัว รู้เท่าทันและปลอดภัย รวมถึงสามารถสร้างสื่อเพื่อการประชาสัมพันธ์เผยแพร่บนโซเชียลมีเดียได้อีกด้วย เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2567 สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยอาจารย์ปิยวัฒน์คุสิน ผู้อำนวยการสำนักกล่าวให้การต้อนรับนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ที่เข้าร่วมกิจกรรม และผู้ช่วยศาสตราจารย์ตวงสิทธิ์สนขำ อาจารย์สัญญาธีระเดชอุปถัมภ์รองผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการ พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา 2567 ณ ห้องประชุมพนอมแก้วกำเนิด อาคารสุเมธตันติเวชกุล มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี สำหรับกิจกรรมรอบรู้เรื่องห้องสมุด สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ จัดขึ้นเพื่อแนะนำบริการต่างๆของสำนัก แนะนำสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวก รวมถึงขั้นตอนการเข้าใช้บริการ การสืบค้นข้อมูล เพื่อให้นักศึกษาใหม่ได้รับทราบ และสามารถเข้าใช้บริการได้อย่างสะดวก รวดเร็ว พร้อมทั้งมีกิจกรรมมอบของรางวัลให้กับนักศึกษาที่ร่วมกิจกรรมอีกด้วย